สวัสดีครับ พบกับ PenRaf Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาแกะกล่องและรีวิว Accessory ที่เป็นของคู่กับ iPad นะครับ ก็คือ Apple Pencil ใน Generation ที่ สอง นั่นเอง บรรจุภัณฑ์ของ Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง นะครับ ก็เหมือนเหมือนกับบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ของ Apple โดยทั่วไปนะครับ เป็นกล่องกระดาษสีขาวที่ด้านหลังจะบอกคุณสมบัติต่างๆของผลิตภัณฑ์รุ่นนั้นนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบขนาดของกล่องของ Apple Pencil ทั้งสองรุ่นนะครับ ระหว่างรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ก็จะเห็นได้ว่ารุ่นที่สองจะมีขนาดที่สั้นกว่ารุ่นหนึ่งเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Apple Pencil ใน Generation ที่สอง กล่องของ Apple Pencil เองนะครับ ก็มีแถบที่ใช้ในการดึงพลาสติกที่หุ้มบรรจุภัณฑ์อยู่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกกล่องไปทางด้านหลังนะครับ จะได้สังเกตง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดึงไปพร้อมๆกัน จากนั้นก็เอาพลาสติกที่หุ้มบรรจุภัณฑ์ออก บริเวณด้านข้างของกล่องนะครับ จะมีแถบที่ใช้ในการดึงเพื่อเลื่อนกล่องของ Apple Pencil ใน Generation ที่สองออกนะครับ เราดึงออกมาดูภายในกันนะครับ ว่าในกล่องประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง เมื่อเลื่อนกล่องกระดาษออกนะครับ สิ่งแรกที่เราจะพบก็คือ กล่องกระดาษสีขาวนะครับ ที่เขียนว่า Designed by Apple in California ภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเอกสารต่างๆ อย่างเช่น รายละเอียดเรื่องของการ Setup และการใช้งานตัว Apple Pencil Generation ที่สอง ในเบื้องต้นนะครับ ที่เหลือก็คือดึงตัว Apple Pencil ออกจากกล่องนะครับ ตัว Apple Pencil เองจะมีพลาสติกหุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ พลาสติกตัวนี้เป็นการหุ้มไว้เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัว Apple Pencil และยังเป็นตัวซีลตำแหน่งที่ใช้ติดเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ Apple Pencil ใน Generation ที่สอง นี่นะครับตัว Apple Pencil จะมีตำแหน่งของแถบพลาสติกที่ใช้ดึงพลาสติกที่หุ้มซีลออกนะครับ จะอยู่บริเวณด้านนี้แต่จริงๆดึงออกจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้เช่นกัน ที่ด้ามจับนะครับ บริเวณด้านบนก็จะมีสกรีนโลโก้ Apple Pencil ในขณะที่ปลาย Apple Pencil สามารถถอดและเปลี่ยนได้นะครับ เช่นเดียวกับในรุ่นที่หนึ่ง ในรุ่นที่สองนะครับ จะไม่ใช่เป็นลักษณะแท่งกลมตลอดทั้งด้ามนะครับ จะมีด้านหนึ่งที่เป็นการทำให้แบนราบ เพื่อใช้ในการชาร์จกับตัว iPad และก็ป้องกันการกลิ้งของตัว Apple Pencil ด้วย แต่สิ่งที่หายไปนะครับ ก็คือ ชุดสำรองของตัวปลาย Apple Pencil แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในการเสียบชาร์จ เพราะว่าในรุ่นที่ สอง ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์แล้ว การ Setup ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ที่ iPad นะครับ บริเวณด้านข้างจะมีตำแหน่งที่เป็นแม่เหล็ก เพื่อใช้ในการติด Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง เพื่อชาร์จนะครับ เมื่อเราติด Apple Pencil ครั้งแรกนะครับ จะมีรูป Apple Pencil ปรากฏนะครับ มีการ Setup ขึ้นมาให้เห็นและทำการ Pairing หรือจับคู่สัญญาณบลูทูธโดยอัตโนมัติ เมื่อมีการดึง Apple Pencil ออกนะครับ ก็จะหยุดชาร์จ เมื่อติดกลับเข้าไปอีกครั้งนะครับ ก็จะมีการชาร์จพร้อมทั้งบอกระดับแบตเตอรี่ของ Apple Pencil ณ ขณะนั้น สำหรับการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูที่ Setting ได้นะครับ ถ้าดูเรื่องของการเชื่อมต่อเราสามารถไปดูที่เมนูของ Bluetooth ได้นะครับ เมนูของ Bluetooth จะเป็นการ Connect หรือว่าเชื่อมต่อสัญญาณ Bluetooth เหมือนกับอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น Bluetooth โดยทั่วไปนะครับ เวลาต้องการยกเลิกการจับคู่หรือ Unpair ก็ทำที่นี่ได้เช่นกัน สำหรับการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ให้ไปที่เมนู Apple Pencil ที่ Setting โดยตรง เช่นเรื่องของการตั้งค่า Double Tap นะครับ ที่ใช้ในการควบคุม Apple Pencil มาในเรื่องของการทดสอบการใช้งานกันบ้างนะครับ อย่างโปรแกรมยอดนิยมอย่าง GoodNotes นะครับ เป็น Application ที่ใช้ในการจดบันทึก ก็ถือว่า Apple Pencil ตอบสนองเรื่องของการจดบันทึกได้ดีทีเดียว โดยเฉพาะการใช้ Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง นะครับ ร่วมกับ iPad Pro ซึ่งมีหน้าจอที่เป็น ProMotion นะครับ ที่มีความถี่ refresh rate ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ก็จะยิ่งตอบสนองได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เราไปทดลองอีก Application หนึ่งนะครับ ก็คือ Application ที่ใช้ในการวาดรูปและสร้างงานศิลปะ คือ Application ที่ชื่อว่า Procreate นั่นเองนะครับ ตัวโลโก้ของ PenRaf Channel นะครับ ก็ใช้ Application Procreate ในการวาดขึ้นมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองลองดูว่าโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างคร่าวๆนะครับ มีการสร้าง layer ต่างๆนะครับ การสร้าง layer ที่เป็น background layer ที่ใช้ในการตัดเส้นของตัวละครนะครับ layer ที่ใช้ในการให้สีตัวละครต่างๆ ก็ถือว่าเป็น Application ที่ใช้งานได้ดีแล้วก็ยอดนิยมมากๆนะครับ รวมทั้งมี brush หรือว่ามีปากกาหรือว่าแปรงที่ใช้ในการลงสีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบการใช้งาน Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง นะครับ ร่วมกับตัว iPad Pro ได้อย่างดีทีเดียวสำหรับโปรแกรม Procreate และเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Apple Pencil ในรุ่นที่สอง หรือแม้แต่รุ่นแรกนะครับ ถือว่าเป็นสไตลัสที่ตอบสนองการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ มีเรื่องของการตรวจสอบนะครับ การ detect น้ำหนักมือและแรงกดที่เรากดลงไปใน iPad ทำให้เส้นที่เราวาดไปบน iPad นะครับ มีสีอ่อนสีเข้มความหนักความจาง เป็นไปตามน้ำหนักมือ แล้วก็องศาการเอียง Apple Pencil ของเราด้วย นอกจากทดสอบในการลากเส้นในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ทดสอบเรื่องของการเขียนตัวอักษรกันด้วยนะครับ โดยเปลี่ยนสีเป็นสีสันต่างๆนะครับ เขียนได้ลื่นไหลนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ดีทีเดียว สำหรับสิ่งที่เพิ่มความสะดวกให้กับ Apple Pencil ในรุ่นที่สองนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นหนึ่งก็คือ Double Tap นั่นเองนะครับ ตัว Double Tap เราสามารถกำหนดให้มีการสวิตช์เมนูนะครับ ระหว่างการใช้บรัชหรือว่าการใช้ยางลบได้นะครับ แบบนี้นะครับสลับกันไป โดยการแตะที่ปลายของ Apple Pencil สองครั้ง จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน Double Tap นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เมนูนะครับ Double Tap หนึ่งครั้ง ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ ระหว่างเมนูบรัชและเมนูยางลบ ซึ่งการสลับเมนูเหล่านี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าในเมนู Setting และ Apple Pencil นั่นเอง ไปดูการใช้งานร่วมกับ Application อื่นๆกันอีกนะครับ อย่างเช่น Photoshop Lightroom นะครับ ในเรื่องของการปรับแต่งและการแก้ไขภาพถ่ายนะครับ จะมีเมนูให้เราเลือกที่ใช้ในการการปรับแต่งสีสันความสว่างหรือค่าต่างๆที่เป็นพารามิเตอร์ของภาพถ่ายนะครับ เมื่อใช้ร่วมกับตัว Apple Pencil ทู นะครับ ซึ่งมีปลายปากกาที่แหลมและมีขนาดเล็กนะครับ ทำให้เราไปกดเลือกคำสั่งหรือเมนูในการปรับแต่งภาพนั้นๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใช้นิ้วอาจจะไม่สะดวกนะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีนิ้วค่อนข้างใหญ่ ในเรื่องของการใช้ร่วมกับ Application ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอก็เช่นกันครับ การใช้ Apple Pencil มาช่วยในการคลิกเลือกและปรับแต่งเมนูต่างๆ หรือปรับแต่งการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ในโปรแกรมตัดต่อก็ถือว่าทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น Application InShot นะครับ ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว และนี่ก็คือคลิปแกะกล่องนะครับ พร้อมกับรีวิวการใช้งาน Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง หรือ Generation ที่ สอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมหรือ Accessory ที่ใช้ร่วมกับ iPad Pro ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าเป็นของคู่กันทีเดียว ถ้าคุณมี iPad หรือ iPad Pro หรือแม้แต่ iPad Air นะครับ ก็ต้องหาซื้อ Apple Pencil มาใช้งานร่วมกัน ก็จะได้ประโยชน์ในการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และคลิปหน้าเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Apple Pencil ในรุ่นที่ หนึ่ง และ Apple Pencil ในรุ่นที่ สอง ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง